ลูกชายของคุณยายสีพี่น้อง เพิ่นก็บวชนำแม่เพิ่น แล้วก็บวชอันจนกว่าสิแล้วงานพู้นแหละ สิบวชจักอันเดือนหลอด ยังบ่ฮู้ เหลือลูกชายผู้เดียวก็บวชนำแม่ซ้ำพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็พาทีมงานลงมาเอากองบุญ มื้อนี้นะเป็นมื้ออันห่อข้าวต้มขนมเตรียมงานสิแจกข้าวคุณยายสีหั้นแหละพี่น้อง บ่าวแป๊บก็มาซอยงานเพิ่น มื้อนี้ก็พากันลงมาเอากองบุญอยู่วัด บ่าวสีพร บ่าวอ้วน
สวัสดีพี่น้อง
หัวหน้านำทีมได้นี่นะ พากันลงมาเอากองบุญพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อแจกเพิ่น เฮ็ดบุญ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเตรียมงาน
หมากม่วงสุกพี่น้อง
หมากม่วงยามนี้ก้นซอดเด้อพี่น้อง สุกเบิดแล้ว กะกองบุญก็บ่ได้มาเอาไกลดอกพี่น้อง เอาในวัดนี่แหละ วัดบ้านเฮาเองนี่แหละ ก็เอารถใหญ่ลงมาเอาพี่น้อง รถบ่าวอ้วน ทีมงานก็ตั้งรับขน มาฮับซอยกันนะแม่ มาฮับซอยกันนะแม่
เอาแบบมาเอาเนี่ย
เดี๋ยวสิพาเมือฮอดเฮือน สิพาอันเลาะชมบรรยากาศในเฮือนเพิ่นพี่น้อง ว่าแขกคนมาหลายส่ำใด อ้ายเอื้อยน้องมาซอยงานพี่น้อง กะมีแต่เอื้อยน้องตัวเองหั้นแหละพี่น้องซอย กับมื้ออื่นก็เป็นมื้อแจก มื้อนี้ก็เป็นมื้อเตรียมงาน ก็เฮ็ดให้มันแล้วพี่น้อง
ลงจังหวะนี่
ก็มีแต่ทีมงานบ่าวแป๊บนี่แหละซอยกัน คนนั่นคนนี้ เก็บนั่นเก็บนี่ พากันเตรียมนั่นเตรียมนี่ เตียงได้ซะ
เตียงนิ่งนั่นแหละ เตียงเทิงเลย
พ่อบ่าวแป๊บก็มานำพี่น้อง เป็นศิริวัตร เป็นผู้นำทีม พาลงมาเอา ขับรถมาเลยอ้วน พี่มาเอาข้างทางพี่ เอาหั่นแหละเตียงนะ มื้อนี้ก็ร่วมแฮงร่วมใจพี่น้องซอยกันหลายคน มื้ออื่นก็เป็นมื้อแจก มื้อนี้ก็เตรียม มื้อนี้ก็เตรียมงาน ก็มาเอากองบอกกองบุญอิหยังมาไว้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พ่อบ่าวแป๊บเป็นผู้พานำ กองบุญ กองบุญจักกองนี่นะพ่อ
กองเดียว กองเดียว
กองบุญกองเดียวพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้คนอื่น เฮ็ดให้แต่คุณยายนั่นแหละ คุณยายสีนั่นแหละ ผู้สูญเสียชีวิตไปแล้วพี่น้อง กะเพิ่นได้ล่วงลับไป กะมื้อนี้กะมีแต่เตรียมงานแจก ลูกชายเพิ่นกะบวชนำแม่ แล้วกะบวชเลย เพิ่นกะสิบวชจนกว่าพู้นแหละ แล้วงาน ฮือจั่งใดต่อกะสิสิก บ่ฮือแนวใดกะบ่ฮู้ พอดีแล้ว พอดีแล้ว เอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถ ว่าขึ้นตะแคงรถ บ่ มันสิขูดขี้รถ ขูดขี้รถเราได้ เออ เปิดท้ายเอา มื้อนี้ก็ร่วมแฮงร่วมใจกันพี่น้องหลายคน อ้ายเอื้อยน้องตัวเอง ซ่อยกัน คนข้างบ้าน ข้างเฮือน มื้อนี้บ่าวแป๊บกะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซ่อยเพิ่นนั่นแหละ เก็บนั่นเก็บนี่พี่น้อง ก็มีอ้ายเอื้อยน้องตัวเองซ่อยกัน นี่แหละพี่น้อง บ้านเฮานะ คันยามเป็นงานเป็นหยังกะซ่อยกัน ร่วมแฮงร่วมใจกันเฮ็ดพี่น้อง กะแล้วแล้วกะแล้ว เพิ่นก็ล่วงลับไปแล้วพี่น้อง กะมีแต่เฮ็ดบุญ อันนี้ก็มื้อนี้ก็มีแต่เตรียม เอานั่นเอานี่ กะเกียมเครื่องในงานพี่น้อง เตรียมงาน เฮ็ดซ่อยกันก็ได้บุญนำกันพี่น้องเอ้ย อยู่ทางหลังนำ อยู่ทางหลังนำ อยู่ทางหลังนำ
จับเอา
อยู่ทางหลังนำ เดี๋ยวขึ้นไปเฮือนเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศอยู่ในเฮือน แล้วก็หลายคนแน่แหละ อยู่ในหั้น ซอยเวียกซอยงานเอื้อยน้องตัวเองพี่น้อง ปะปะปะ ถอยมาเลย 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 มา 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 พอ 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 โอเค นี่แหละพี่น้อง งานกะมีแต่เอื้อยน้องเต็มอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้กะเป็นเฮือนของเพิ่น กะเอาเต็นท์ สองเต็นท์กางไว้อยู่นี่
อวยเลย มาพี่งาง อวยมา อวยมา เออ
ร่วมแฮงร่วมใจกันเฮ้ย เฮ็ดนำกันก็ได้บุญนำกัน กองบุญกองหนึ่งพี่น้อง มาแล้วเขาเจ้าก็สิจัดเองดอกพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาไปขนมาไว้แล้วก็ตั้งไว้ ร่วมแฮงร่วมใจกันก็อบอุ่นพี่น้อง มีงานก็ซ่อยกัน นี่ อันนี้ก็มีแต่เอื้อยอ้ายน้องตัวเองพี่น้อง แม่ครัว พากันซ่อยกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เต็มอยู่นี่ นี่ ทางพี้ก็ซ่อยกัน อันนี้คือแผนกแม่ครัวพี่น้อง แม่บ่าวแป๊บก็เข้ามา เข้ามาทั้งพ่อทั้งแม่
เอาบ่เถิง
เบิ่งทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกัน ทางนี้คั่วซี้นพี่น้อง ซี้นหยังน่ะ ซี้นแบ้บ่
มา มาพี่น้อง
ซี้นแบ้พี่น้อง พากันคั่วแบ้ตัวหนึ่ง
ยังอีกตัวหนึ่ง
มีแบ้สองตัวเพิ่น ลูกเพิ่นเอามาซอยพี่น้อง
เป่ายัง เขาว่าแต่คั่วยังบ่เป่า
พากันกินดิบเลยพี่น้องเอ้ย
แต่คั่วเป่าจนเมื่อยยังบ่เห็นจ้ะ
กินสดๆ
ปาด ปาด ปาดขาลายให้แล้วเนี่ย เอาอันนี้ปาดเอานะ
มื้อนี้ก็พากันคั่วอยู่คั่วกินก็กินแต่อ้ายเอื้อยน้องตัวเองนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นก็แขกคนมา เขาเจ้าก็มาโม้บุญ
เบิดกับความไม่เกี่ยวครับ
ก็สิหลายแน่มื้ออื่น มื้อนี้ก็สิบ่หลายปานใด
ตามมาในลูกกินหน่อย
พี่น้องเอ้ย มีแต่ผีปอบ
นั่นแหละจะว่ากินปอบ ปอบห้าไม่ได้ไปไม่ว่าปอบ
เอาว่าผีปอบผีแปดเนาะ
ปอบมันจะเข้าใกล้ไปนะบ่
พากันกินซุมกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือแผนกพ่อครัว พ่อครัวก็ซอยกันพี่น้อง คนนั่นคนนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
มีอยู่แล้วเขาคนหนึ่ง
ถืกบ้านกินก็กิน
พอได้ลุงจงไว้ผู้ใหญ่เขาเนี่ย
คันบ่ซอยกันก็
โอ้ย อย่าซอยนะเบิด
งานมันก็สิบ่แล้วเด้พี่น้อง บ้านเฮามันมีหยังมันก็ต้องซอยกันอยู่แล้ว
ใส่บ่
พากันกินกินกิน อันนี้เป็นเนื้อแบ้พี่น้อง
อยากกันย่างมาลูก
เข้ามา เข้ามาบ่าวจู
บ่าวหน้าเต้ได้
ไหวด้วย
พากันเฮ็ดเวียกซอยกันคึบๆ มื้อนี้เป็นคึกคื้นพี่น้อง ค่ำมาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
นี่ขาลาย
มื้อนี้ก็มีแต่อ้ายเอื้อยน้องตัวเองหั่นแหละพี่น้องมาซอยงาน มื้ออื่นก็แขกคนมาก็ยอข้าวยอน้ำ งัวจักโตอะ
งัวตัวหนึ่ง แบ้สอง หมูหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง แบ้สอง หมูตัวหนึ่งพี่น้อง
มาให้เบิ่งนำแน่ อันนี้มันเป็นแนวใด
พากันซอยกันพี่น้อง
ต้องไปเจี่ยให้มันจุกดีแม่นี่มันแทงปากเนาะพี่
เอามาฮ้อนๆ เนาะ มันเย็นใส่กันมันลวกปาก
พากันเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีแต่เฮ็ดเวียกกะเกียมเครื่องของ ล้างถ้วยล้างชามไว้พี่น้องเอ้ย ซอยกันเฮ็ด เฮ็ดนำกันก็ได้บุญนำกันพี่น้อง เพิ่นก็ล่วงลับไปแล้ว ก็เหลือแต่อ้ายเอื้อยน้องนั่นแหละซอยกัน บ่าวแป๊บก็สิอยู่ในนี่ก็จนกว่าค่ำพู้นแหละมื้อแลง
ดึงออก ดึงออก
แล้วก็มื้ออื่นอีกก็ซอยเวียกเพิ่นอีกเบิดมื้อ ยอข้าวยอน้ำฮับแขกพี่น้อง ซอยกันหลายคู่หลายคน มันก็แล้วไวพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ บ่าวสีทองน่ะหม่นเข้ากลางแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยสิหิวแฮง เข้ามานะแม่บ่าวสีพร กินบ่เป็น อันนี้เป็นเนื้อแบ้พี่น้อง
ยังบ่ทันกล้ากิน ใจมันเต็มร้อย
เฮ็ดหยังก็ต้องพ่อครัวต้องได้กินก่อนพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กินได้อย่าย่านได้
ซอยกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ได้แล้วพี่
มาเป็นคนดีแล้วไง
มา พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ ไปบ่
ไป เอาไป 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 ไป
ไป เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดสู่กันกินบัดนี้พี่น้อง เบิดซ่ำนี้แล้ว แล้วงานก็เก็บเครื่องเก็บของ บัดนี้ก็ส่งถ้วยบ่วงเขาเจ้า
เบิดแท้แล้ว เอากินอย่างเดียว
ซอยกันหลายคนพี่น้อง ร่วมแฮงร่วมใจ ไปทางนี้ก็สิเป็นด้านแม่ครัวพี่น้อง แม่บ่าวแป๊บก็เข้ามาแต่เช้าพู้นแหละ เข้ามาจึ้งเฮ็ดเวียกซอยเพิ่น หลายคนพี่น้อง อันนี้เป็นแผนกแม่ครัว บ่จักผู้ช่วยข้าว บ่จักผู้เฮ็ดกิน
โอ้ย
บ้านเฮาเฮ็ดหยังกะหลายคนอยู่พี่น้อง ซ่อยกัน อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศในงานพี่น้อง มื้อนี้ก็สิโอนอัวกันจักหน่อย เพราะว่ามีแต่อ้ายเอื้อยน้องตัวเองเกียมงาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ มื้ออื่นกะแขกคนเขาเจ้ามาโม้บุญ แล้วกะยอข้าวยอน้ำ แล้วกะเอาดูกเข้าธาตุ มื้ออื่นกะคือจบบัดนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะมีข้าวปุ้นแน่สู่เพิ่นเฮ็ดสู่กันกิน ไปแม่บ่าวอ้วน เขาเจ้ากำลังอันน่ะซอยจุนะ อันนี้คือแผนกแม่ครัวพี่น้องเอ้ย ซ่อยกันหลายคนร่วมแฮงร่วมใจ ด้านทางนั้นกะบ่อนไว้กองบุญพี่น้อง กองบุญกะกองบุญกองหนึ่ง โต๊ะตั้งเต็นท์อิหยังเขาเจ้าก็เอาขึ้นมาไว้เบิดแล้ว นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแป๊บก็สิเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ มื้ออื่นกะถ้าเบิ่งอีกว่าคนสิหลายส่ำใด มื้อนี้มีแต่แผนกแม่ครัว นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ลาแล้วพี่น้อง สบายดี